สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องบุปผาซ่อนแค้น เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ พ่อเย่ถิงให้คนไปตรวจสอบนักฆ่ากลุ่มไหนที่ทำร้ายเย่ถิง จนเกือบปางตายเช่นนี้ มู่หรานได้รับจดหมายจากนางเอกแล้ว เขารู้สึกกังวลใจมาก จึงรีบมาหานาง กลับถูกสาวใช้นางเอกขัดขวางไม่ให้พบ มู่หรานจึงบอกสาวใช้ให้ไปบอกนางเอก เขาจะรอนางอยู่ที่ภูเขาจำลอง หากนางไม่มา เขาก็ไม่กลับเด็ดขาด คืนนี้ฝนตกหนัก มู่หรานยังคงรอนางเอกตามที่เขาพูด สาวใช้นางเอกรู้สึกสงสาร พยายามเกลี้ยกล่อมให้นางเอกไปพบเขา ถามนางเอกว่าเคยคิดถึงชีวิตหลังการล้างแค้นหรือไม่ นางเอกบอกว่าเดิมทีนางกับเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว เขาควรเจอคนที่ดีกว่านาง นางเอกยอมออกไปพบมู่หราน เขาถามนางว่าที่นางไม่ยอมแต่งกับเขา เป็นเพราะเย่ถิงใช่หรือไม่ นางเอกตอบว่าใช่ เขาถามนางต่อ นางอยากแต่งกับเย่ถิงหรือ นางเอกตอบว่าใช่ เขาไม่เชื่อ มู่หรานเดินเข้าไปหานางเอก บอกว่านางโกหก เขารู้ว่าในใจของนางมีเขา นางเอกบอกว่าเขาไม่รู้อะไร นางจะแต่งกับเย่ถิง เขามีทุกอย่างที่เหนือกว่ามู่หราน ขอเพียงเขาฟื้นขึ้นมา พ่อของเขาก็จะมอบทุกอย่างให้ นางชอบคนที่แข็งแกร่งมากกว่า มู่หรานรั้งแขนนางเอกไว้ บอกนางว่า เย่ถิงจะต้องแต่งงานกับองค์หญิง เขาไม่สามารถให้ความสุขนางเอกได้ นางเอกพูดกับเขาว่า ให้เขาห่วงสถานะตัวเองในจวนแห่งนี้เถอะ มู่หรานปัดร่มในมือนางเอกทิ้ง แล้วดึงนางเอกเข้ามาจุมพิต นางเอกพยายามผลักเขาออกแล้วพูดกับเขาว่า อย่าทำให้นางต้องเกลียดเขาเลย พูดจบ นางเอกก็เดินจากไป ท่ามกลางสายฝนที่ปล่อยลงมา ทั้งสองต่างก็ร้องไห้ รู้สึกเสียใจ วันต่อมา นางเอกออกมาพบคนข้างกายของพ่อเย่ถิง แล้วบอกเขาว่า ทำยังไงก็ได้ ให้แผนที่เย่ถิงวางไว้แตก ให้พ่อของเขาสงสัยเรื่องมือสังหารนั้น เย่ถิงเล่นเองกำกับเอง คนผู้นั้นรีบไปจัดการทันที เขามาหาพ่อเย่ถิงที่ศาลบรรพชน แล้วบอกว่าเย่ถิงฟื้นแล้ว ธนูไม่ได้ปักถูกหัวใจ ได้ฟังเช่นนั้น พ่อเย่ถิงจึงสงสัยขึ้นมา ปกติแล้วนักฆ่าพวกนี้จะอาบยาพิษไว้บนธนู และด้วยระยะที่ยืนอยู่ไม่มีทางที่นักฆ่าจะพลาด เขาถูกพระเอกหลอกแล้วสินะ มู่หรานนั่งดื่มอยู่ในห้อง เขาบอกให้ลูกน้องไปบอกเหล่าไทจินว่าเขาได้รับบาดเจ็บ เป็นเย่ถิงส่งคนมาทำร้าย ตั้งใจทำให้ขาของเขาหัก และจงใจวางแผนให้เขาไม่ได้ไปล่าสัตว์ บอกทุกอย่างให้ชัดเจน หากเย่ถิงอยากแข่งความโหดกับเขา เขาก็จะทำให้ดูว่า ใครกันแน่ที่โหดมากกว่ากัน มู่หรานหยิบมีดมาแทงขาตัวเอง สีหน้าของเขาเฉยชา เหมือนคนไร้ความเจ็บปวด อย่างที่มู่หรานเคยพูด เขาขอเพียงนางเอก แต่เย่ถิงยังคิดแย่งไป เขาจะทำให้ดู ไม่นานจากนั้น ลูกน้องได้มาแจ้งข่าวมู่หราน ที่นางเอกโดนนั้น ไม่ใช่พิษ แต่เป็นหนอนพิษคุณไสย เหล่าไทจินพอรู้ว่าหลานรักถูกทำร้าย รีบมาหาโดยไว และจะไปเอาเรื่องเย่ถิงให้ได้ สาวชายวิ่งมาบอกนางเอก เป็นไปตามที่นางเอกคาดไว้ เย่ถิงกำลังจะถูกไล่ออกจากจวนแล้ว ตอนนี้เขาไปคุกเข่าที่ศาลบรรพชน และมีเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง มู่หรานได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้กำลังทำการรักษากันอยู่ นางเอกเป็นห่วงมู่หรานมาก เย่ถิงรู้สึกผิดที่ทำร้ายน้อง ขณะที่ในใจของมู่หรานเต็มไปด้วยความโกรธแค้นพี่ชาย นางเอกมาหาเย่ถิงพร้อมยาในมือ เขาพูดกับนางว่ามาทำไม มาดูเรื่องตลกของเขาหรือ เย่ถิงปัดยาที่นางเอกนำมา นางเอกก้มลงเก็บแล้วบอกเขาว่า นางตั้งใจมาเปลี่ยนยาให้เขา เย่ถิงปัดยาทิ้งอีกรอบ นางเอกก็เก็บอีกรอบ แล้วเดินเข้ามาทำแผลให้เขา เขาถามนางทำไมต้องช่วยเขา เมื่อก่อนเขาทำร้ายนาง นางเอกตอบว่าล้วนเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ทั้งสองคนเผลอมองตากัน ก่อนที่เย่ถิงจะล้มลง นางเอกประคองร่างเขาไว้ นางนึกกับตัวเอง ตอนนี้เขาโดดเดี่ยวเดียวดาย ที่พึ่งของเขามีเพียงแค่นางคนเดียวเท่านั้น ก่อนตอนที่ยังเด็ก เย่ถิงเคยป่วย นางเอกเป็นคนนำยามาให้และดูแลเขา ครั้งนี้ก็เช่นกัน เมื่อเย่ถิงฟื้น เขาเห็นนางเอกเดินเข้ามา ในมือของนางถือยาพร้อมผลไม้แช่อิ่ม นางบอกเขาว่า ตอนที่นางยังเด็ก แม่ชอบให้นางกินผลไม้แช่อิ่มหวานๆก่อนกินยา เย่ถิงรู้สึกว่า นี่เป็นภาพทับซ้อนในวัยเด็กของเขา เขาถามนางเอกว่านางเป็นใครกันแน่ นางตอบว่านางก็คือป้านเมิ่งอย่างไรเล่า เย่ถิงกัดผลไม้คำหนึ่ง นางเอกก็ป้อนยาเขา แล้วบอกให้เขาพักผ่อนให้ดี เย่ถิงไม่ยอมให้นางเอกไปไหน บอกนางว่ารอให้เขาหลับก่อน แล้วค่อยไปได้หรือไม่ นางเอกจึงยอมนั่งอยู่เป็นเพื่อนเขา เมื่อเห็นว่าเขาหลับแล้ว นางเอกจึงได้จากไป โม่หรานดักรอนางเอกบอกนางว่า ตอนนี้ทุกอย่างในจวนกลายเป็นของเขา เขาคือคนที่มีอำนาจแข็งแกร่งกว่าเย่ถิง นางเอกไม่อยากคุยกับเขา นางจึงเดินหนี มู่หรานรั้งแขนนางเอกไว้ พูดกับนางว่า นางต้องขอบคุณเขาไม่ใช่หรือ หากไม่ใช่ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เย่ถิงก็คงไม่มีวันค้นพบความจริงใจของนาง นางเอกสะบัดแขนออกจากมือเขา มู่หรานพูดตามหลังนางเอก องค์หญิงเหยียนผิง เป็นคู่หมั้นของเย่ถิง และนางไม่มีวันยอมให้นางเอกมาแย่งเย่ถิงไปง่ายๆแน่ นางเอกนั่งตำยาอยู่ในห้อง นางร้องไห้ เสียใจที่มู่หรานเปลี่ยนไป ไม่เหมือนคนเดิมที่นางรู้จัก เสร็จจากนั้นก็นำยามาให้เย่ถิง เย่ถิงมอบตุ้มประดับเล็บให้นางเอก ขอบคุณนางที่นางจริงใจกับเขา นางเอกบอกเขาว่านางรู้ ตอนนี้เขาคงอึดอัดและน้อยใจพ่อ ถ้าเขาอยากมีพื้นที่ในจวนแห่งนี้ ลองให้เขาเปิดใจคุยกับพ่อสักครั้ง ในแบบที่เป็นพ่อลูกกันจริงๆ เย่ถิงบอกว่า ความผิดที่เขาทำมันมากมาย ขอโทษไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก นางเอกบอกว่า การขอโทษมีหลายวิธี การยอมรับผิดก็เป็นวิธีหนึ่ง เย่ถิงบอกว่าพ่อไม่มีวันเชื่อเขา นางเอกจึงถามเขา แล้วเขาเชื่อใจนางหรือไม่ เย่ถิงตอบอย่างไม่ลังเลว่าเขาเชื่อ นางเอกใช้นิ้วจิ้มไปที่แผลของเขา พูดกับเขาว่า การที่เขาได้รับบาดเจ็บ ถึงแม้ว่าจะเหมือนเดิมพันด้วยชีวิต แต่มันก็เพื่อวางแผนอนาคตของจวนแม่ทัพใช่หรือไม่ เย่ถิงมองนางเอกด้วยสายตาสงสัย ว่านางรู้ได้อย่างไร นางเอกพูดต่อ ถ้าอยากให้สมหวัง อย่างแรกเลย ก็ต้องเผชิญหน้ากับความปรารถนาของตัวเอง และต่อมาก็คืออย่าทำให้ตัวเองรู้สึกน้อยใจ เย่ถิงถามนางเอก ทำไมถึงต้องช่วยเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ในใจของนางมีเขาอยู่ใช่หรือไม่
เย่ถิงมาสำนึกความผิดกับพ่อ พ่อบอกเขาว่าสิ่งที่เขาทำไว้กับน้อง มันเลวร้ายมาก เย่ถิงพูดขึ้นมา แล้วเขาควรทำอย่างไร ถึงจะคู่ควรเป็นลูกชายของพ่อ ตั้งแต่เหล่าไท่จวินไปจนถึงสาวใช้ ไม่มีใครคิดว่าเขาคู่ควรเป็นลูกของพ่อ ทุกคนต่างรู้ว่าเขาเป็นลูกนอกสมรส ที่เขาทำทุกอย่างก็เพื่อให้พ่อยอมรับเขาในอดีตท่านแม่ของเขาถึงขนาดเคยไปคุกเข่า เพื่อให้เขาได้เข้าไปเรียนในสำนักศึกษา พ่อถามเขาทำไมถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้ เย่ถิงตอบว่า เพราะท่านแม่ไม่เคยพูดออกไป ท่านแม่บอกเขาว่า หากอยากได้สิ่งใดมา ก็ต้องอดทนความอัปยศให้ได้ พ่อถามเขาว่าวันนี้เป็นอะไร ทำไมถึงพูดมากนัก เย่ถิงตอบว่า มีสตรีคนหนึ่งบอกกับเขาหากอยากบรรลุเป้าหมาย ก็ต้องมองตรงไปยังความปรารถนาของตัวเอง เจ้าเปรียบตัวเองไม่ได้ ในตอนนั้น องค์หญิงเหยียนผิง คู่หมั้นของเย่ถิงก็ได้ปรากฏตัวขึ้น นางรู้ข่าวเรื่องที่เย่ถิงถูกลงโทษได้รับบาดเจ็บ จึงรุดมาทันทีเพื่อช่วยเขา
ในตอนที่เย่ถิงกำลังจะเดินไปกับองค์หญิง นางเอกโผล่มาแสดงความอาลัยอาวรณ์บอกว่า ถึงเวลาเย่ถิงต้องใส่ยาแล้ว แต่ไม่มีใครสนใจนาง มู่หลานมองดูนางเอกพร้อมกับยิ้มออกมา เขาบอกว่าเขามาดูละครสนุกสนุก คืนนี้เย่ถิงมาหานางเอก บอกว่าเขาอยากมาเยี่ยมนาง นางเอกบอกเขาว่านางกำลังจะนอนแล้ว เย่ถิงต้องการอธิบายเรื่องบางอย่าง แต่นางเอกบอกเขาว่า ต่อไปเขาไม่ต้องมาหานางอีกแล้ว แม้ว่านางจะมีใจให้เขา แต่ก็รู้ว่าเขามั่นหมายกับองค์หญิง นางไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้ เชิญเขากลับไปเถอะ เย่ถิงพูดไม่ออก ยิ่งได้รู้ว่านางเอกมีใจให้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อนาง ก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้น องค์หญิงคอยเอาใจเย่ถิงอยู่เสมอ คืนนี้นางได้ชวนนางเอกกับมู่หลานมาร่วมทานอาหารค่ำด้วยกัน องค์หญิงบอกว่าเหตุที่เชิญนางเอกกับมู่หลานมา เป็นเพราะต้องการขอบคุณทั้งสองคน ที่ก่อนหน้านี้ช่วยดูแลเย่ถิงมาตลอด องค์หญิงยังได้เอ่ยปากถึงเรื่องแต่งงานของนางเอก นางบอกว่า เพื่อไม่ให้นางเอกต้องกังวลเรื่องความเป็นอยู่ นางขอเสนอให้นางเอก แต่งงานกับฟานอ๋อง ชายทั้งสองคนที่อยู่ตรงนี้ต่างพูดพร้อมกันว่าไม่ได้ องค์หญิงถามพวกเขาว่าทำไม เย่ถิงตอบว่าสถานะไม่เหมาะสมกัน องค์หญิงทำเป็นเข้าใจก่อนจะหันไปถามแผลที่ขามู่หลานเป็นเช่นไรบ้าง มู่หลานตอบว่าเขาหายดีแล้ว องค์หญิงจึงสั่งสอนเขา พี่ชายอบรมน้องชาย เป็นเรื่องที่เหมาะสมตามหลักการ เขาที่เป็นน้องชายจะคิดแค้นพี่ชายไม่ได้ มู่หลานทำทีเป็นเข้าใจ สาวใช้ขององค์หญิงรินน้ำชาให้นางเอก และทำน้ำชาหกรดนาง จึงรีบพานางเอกไปเปลี่ยนชุด องค์หญิงเผยรอยยิ้มออกมา มู่หลานสังเกตเห็นพอดี นางเอกถูกพามาเปลี่ยนชุดยังห้องห้องหนึ่ง สาวใช้บอกว่าจะรีบไปหาชุดมาให้นางเอกเปลี่ยน และได้แอบจุดกำยานปลุกกำหนัดให้นางเอกสูดดม ไม่นานจากนั้น นางเอกจึงเริ่มแขนขาชา เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นฝีมือขององค์หญิง นางต้องการให้เย่ถิง เห็นนางเอกอยู่กับชายอื่น เย่ถิงจะได้ตัดใจจากนางเอกได้ มู่หลานกลัวว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับนางเอก เขาจึงได้มาหานาง และโดนวางยาไปพร้อมกัน นางเอกพยายามกอดจูบมู่หลาน เขาบอกนางว่าไม่ได้ จากนั้นได้ทำให้นางเอกสลบ ส่วนตัวเขาก็พยายามหยุดความปรารถนาของตัวเองเอาไว้ สาวใช้เดินมาส่งซิกบอกองค์หญิงว่า แผนการเรียบร้อยแล้ว องค์หญิงจึงเอ่ยปากกับเย่ถิง นางบอกเขาว่านางมีของดีให้เขาดู มู่หลานพานางเอกเข้าไปซ่อนในตู้ ดังนั้นในตอนที่องค์หญิงมาจึงไม่พบใคร นางพยายามตามหาตัวพวกเขา จนเจอเข้ากับตู้ใบหนึ่ง แต่เมื่อเปิดเข้าไปก็ยังไม่พบอะไร นางหน้าซีดทันที เย่ถิงถามนาง ของแปลกใจอะไรที่นางอยากให้เขาดู องค์หญิงหันไปยิ้มให้เขาและบอกเขาว่า น่าจะอยู่ที่โถงดอกไม้ เมื่อพวกเขาจากไป มู่หลานก็ได้พานางเอกออกจากห้องนั้น ซึ่งพวกเขาซ่อนอยู่ในตู้อีกใบ นางเอกตื่นขึ้นมาพบว่า ตนเองนอนอยู่กลางทุ่งหญ้ากับมู่หลาน มู่หลานทวงคำขอบคุณจากนางเอกทันทีที่นางตื่น นางเอกนึกขึ้นได้ว่า เมื่อคืนตนเองทำอะไรกับเขาไว้บ้าง นางจึงขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือนาง มู่หลานผูกปมเสื้อให้นางเอก นางเห็นลักษณะวิธีการผูกของเขา จึงถามเขาเหตุใดเขาถึงผูกเงื่อนนี้เป็น มู่หลานตอบว่า เพราะนางเป็นคนสอนเขาน่ะสิ มู่หลานเรียกนางเอกว่าพี่หญิง เขารู้ตัวตนของนางและพูดชื่อจริงของนางเอกออกมา นางเอกตกใจมากเมื่อได้ยินแบบนั้น นางหันหลังหนีเขา มู่หลานบอกนางเอกว่า เขารู้เรื่องนางทุกอย่าง รู้ตัวตนของนางแล้ว รู้ถึงความทุกข์ทรมานที่นางได้รับทั้งหมด แล้วเขาก็รู้เรื่องหนอนพิษคุณไสยด้วย เขาเป็นคนที่วางแผนให้นางเอกได้รับความเชื่อใจจากเย่ถิง เพราะรู้ว่าต้องทำให้เย่ถิงรักนางเอกจนหมดใจ นางถึงจะมีชีวิตต่อไปได้ นางเอกบอกว่าที่เขาพูดมาถูก แต่นางไม่อยากดึงเขาเข้ามาพัวพันเรื่องนี้ มันไม่เกี่ยวกับเขา มู่หลานบอกว่าเขาจะไม่เกี่ยวได้ยังไง ในเมื่อนางดึงเขามาแล้ว ทั้งเรื่องที่ใช้เขาใกล้เย่ถิง เรื่องที่ทำให้เขาพานางเข้ามาอยู่ในจวน ยังยืมมือของเขาส่งธูปให้แม่เย่ถิง นางเอกใช้มือปิดปากมู่หลาน เขาดึงมือนางออกแล้วพูดกับนางว่า ยังจะมาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีก ตอนนี้คิดว่าเขาไม่มีค่าให้หลอกใช้แล้วหรือยังไง หรือว่านางหวั่นไหวกับเขาแล้ว ถึงไม่อยากดึงเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง นางเอกบอกว่าเปล่า มู่หลานไม่เชื่อ เขาพูดกับนางว่า แผนการต่อไปของนาง เขาไม่อนุญาตให้นางแบกรับคนเดียว หากไม่อยากทำร้ายเขาจริง ก็อย่าปฏิเสธเขา มู่หลานดึงนางเอกเข้ามากอด นางเอกกอดตอบรับเขา มู่หลานบอกให้นางเอกเชื่อใจ ต่อไปเขาจะทำทุกอย่างเพื่อความปรารถนาของนางให้เป็นจริง มู่หลานบอกนางเอกว่า ตอนนี้เย่ถิงปักใจต่อนางเอกแล้ว เพียงแต่หากอยากให้เขารักนางเอกโดยแท้จริง ยังมีอีกคนนึงที่ต้องกำจัด นั่นก็คือตัวนางเอกในอดีต นางเอกกับมู่หลานช่วยกันวางแผน มู่หลานพานางเอกกลับมายังเรือนพักของนาง นางเอกแกล้งป่วย มู่หลานกำลังนั่งป้อนยาให้นาง เย่ถิงเข้ามาเห็นพอดี เขาถามนาง เมื่อวานเหตุใดจากไปโดยไม่ลา มู่หลานปรีเข้าไปต่อยหน้าเย่ถิง แล้วพูดว่า ยังจะมาพูดถึงเรื่องเมื่อวานอีก รู้หรือไม่ องค์หญิงทำอะไรกับนางเอก องค์หญิงหลอกนางเอกไปเรือนปีก จุดกำยานปลุกกำหนัด หากเขาไม่ได้ตามไป ผลลัพธ์กล้าคิดหรือไม่ เย่ถิงตกใจในสิ่งที่ได้ยิน มู่หรานเดินกลับไปหานางเอกบนเตียง ใช้มือลูบผมนาง แล้วบอกนางว่าไม่เป็นไรแล้ว ก่อนจากไป เขาได้พูดกับเย่ถิง หากปกป้องนางเอกไม่ได้ ก็ไปเป็นราชบุตรเขยเงียบๆเถอะ อย่าหาเรื่องให้นางเอก เรื่องที่เย่ถิงทำไม่ได้ เขามั่นใจว่าเขาทำได้ เย่ถิงเดินไปหานางเอก กุมมือขอโทษนางที่ทำให้ต้องเจอเรื่องแบบนี้ เป็นเขาที่ไม่ดีเอง นางเอกพูดกับเขาว่าจะโทษเขาได้ยังไง หากต้องโทษ ก็ต้องโทษความจริงใจที่นางมีต่อเขา ดันถูกองค์หญิงพบเข้า นางเอกถามเย่ถิง ตอนนี้ใบหน้าของนางซีดเซียวมากใช่หรือไม่ นางไม่อยากให้เขาเห็นนางในสภาพนี้ เย่ถิงจึงอาสาหวีผมให้นางเอก นางเอกมองเขาผ่านกระจก แล้วเรียกเขาว่าพี่ถิง เย่ถิงถึงกับสะดุ้ง เพราะบนโลกนี้มีเพียงคนเดียวที่เรียกเขาแบบนั้น ซึ่งก็คือนางเอกในอดีต เย่ถิงเปลี่ยนเรื่องคุยกับนางเอกถามนางว่าอยากกินอะไร นางเอกตอบว่าถั่วแดงกวน นั่นยิ่งทำให้เย่ถิงตกใจ เพราะเล่อเอ๋อของเขาชอบกินถั่วแดงกวนมาก นางเอกพูดกับเย่ถิง หวีผมเสร็จแล้ว พวกเราไปเดินเล่นด้วยกันดีไหม เย่ถิงรับปาก นางเอกใช้มือปัดผมของนางออกจากใบหู ทำให้เย่ถิงเห็นไฝหลังใบหูของนางเอก ซึ่งเหมือนกับเล่อเอ๋อเป๊ะ เย่ถิงทำหวีหล่นจากมือ เขาเดินออกมาจากห้องของนางเอกด้วยท่าทางไร้สติ และกลับมาค้นของบางอย่างในห้องตัวเอง มันคือปิ่นปักผมของเล่อเอ๋อที่เขาเก็บได้ เย่ถิงเดินไปตามถนนเหมือนคนไร้สติ เขาย้อนรำลึกความหลัง สถานที่ที่เขาเคยมากับเล่อเอ๋อ มูหรานรวบรวมคนจากตระกูลเซี่ยอันของนางเอกที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาสัญญากับทุกคนว่า เขาจะหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ ว่าตระกูลเซี่ยอันไม่ได้สมคบคิดกับศัตรูก่อกบฏ คืนนี้มู่หรานพานางเอกออกมาเดินตลาด ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแนบแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ เย่ถิงแอบดูนางเอกในตอนที่นางหลับ เขาตระหนักเรื่องบางอย่างได้ จึงตัดสินใจทำเรื่องที่ใหญ่มาก นั่นก็คือการมาพบองค์รัชทายาทพี่ชายขององค์หญิง เพื่อขอถอนหมั้นกับองค์หญิง เขาบอกรัชทายาทว่า ตอนนี้เขาไม่ใช่บุตรชายของภรรยาเอกจวนแม่ทัพแล้ว เขาไม่คู่ควรแต่งงานกับองค์หญิง องค์หญิงได้ฟังจึงร้องไห้ออกมา รัชทายาทเองก็ไม่ยอมให้เย่ถิง มาทำร้ายน้องสาวของเขาแน่ เย่ถิงบอกว่า เขาทำเช่นนี้ เขาคิดในมุมของรัชทายาทเช่นเดียวกัน ถ้าเขาปฏิบัติตามสัญญามั่นหมายกับองค์หญิง เกรงว่าขุนนางในราชสำนัก จะมีแต่ความคิดร้ายต่อรัชทายาท องค์หญิงเดินเข้าไปตบหน้าเย่ถิง พูดกับเขาว่า เขามีสิทธิ์อะไรมาถอนมั่นนาง หากจะถอนมั่น ก็ต้องเป็นนางที่ถอนมั่นเขา เย่ถิงทำความเคารพทั้งสองคน จากนั้นเขาก็เดินออกมาจากห้องโถง องค์หญิงแค้นเคืองนางเอกมาก พูดกับตัวเองว่าสักวันหนึ่ง นางจะต้องสับนางเอกให้เป็นหมื่นชิ้น เย่ถิงมาเคารพบรรพบุรุษตระกูลเซี่ยอัน เขาอธิษฐานถึงพ่อนางเอก บอกว่าหลายปีมานี้ เขาไม่เคยเลือกวิธีเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่ง เพื่อให้มีความสามารถมากพอที่จะต่อต้านรัชทายาท คืนความบริสุทธิ์ให้ตระกูลเซี่ยอัน ตอนนี้เขารู้แล้วว่านางเอกยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตที่เหลือของเขาจะใช้เพื่อปกป้องนาง ในตอนนั้นจู่ๆก็มีคนป้ายยาสลบเย่ถิง เมื่อเขาฟื้นพบว่าตัวเองถูกมัดไว้ คนที่จับตัวเขามาก็คือองค์หญิง แท้จริงแล้ว ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของตระกูลเซี่ยอัน ก็คือองค์รัชทายาทและองค์หญิง องค์หญิงตกหลุมรักเย่ถิง นางจึงต้องการให้เล่อเอ๋อหายไป ครั้งนี้นางก็จะทำให้ป้านเมิ่งหายไปเช่นกัน เย่ถิงถามว่าจะทำอะไรนางเอก องค์หญิงตอบว่าตอนนี้นางเอกกำลังจะหายไปจากโลกใบนี้ ซึ่งในขณะนั้นนางเอกออกมาข้างนอกกับมู่หราน มู่หรานไปหยิบของบางอย่างให้นางเอก นางเอกจึงถูกลักพาตัว คนร้ายคว้าตัวนางเอกขึ้นม้า มู่หรานเห็นเช่นนั้น เขาจึงชิงม้ามาจากคนร้ายอีกคนนึง แล้วขี่ตามไป องค์หญิงบอกเย่ถิงว่านางรักเขา ขอเพียงเขาไม่ถอนมั่นกับนาง นางจะยอมปล่อยนางเอกได้ไหม เย่ถิงใช้หินตัดเชือกที่มัดเขาไว้ นางเอกยืนอยู่ตรงหน้าผา โดยมีคนร้ายใช้ดาบจ่อคอนาง ส่วนมู่หรานในมือถือธนูเตรียมยิง เขาส่งซิกให้นางเอกหลบลูกธนู มู่หรานง้างธนู ลูกธนูถูกคนร้าย คนร้ายคว้าตัวนางเอกให้ตกหน้าผาไปพร้อมกัน แต่มู่หรานได้กระโดดเข้ามา คว้ามือนางเอก เหวี่ยงนางไปยังจุดที่ปลอดภัย ส่วนตัวเขากลับร่วงลงหน้าผาแทนนางเอก นางเอกพยายามดึงมู่หรานไว้ แต่ไม่สำเร็จ ร่างของเขาหายไปต่อหน้าต่อตานาง นางเอกร้องไห้ออกมา แล้วถามกับฟ้า เหตุใดทำไมถึงต้องพรากทุกอย่างไปจากนางด้วย ทำไมถึงปล่อยนางไว้เพียงคนเดียวบนโลกใบนี้ นางทำผิดอะไร นางเอกอาลัยอาวรณ์ถึงมู่หราน ขอเพียงเขากลับมา นางจะบอกเขาทุกอย่าง บอกความรู้สึกของนางด้วยตัวนางเอง มู่หรานค่อยๆปีนขึ้นมาจากหน้าผา เขาได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่นางเอกพูด ที่นางบอกว่านางมีใจให้เขา มู่หรานยิ้มออกมาด้วยความดีใจ นางเอกช่วยดึงเขาขึ้นมา เมื่อเห็นเขาชัดเต็มตา นางกอดเขาแน่น มู่หรานสัญญาว่าต่อไปจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เขาจะไม่ทำให้นางเสียใจ นางเอกเดินเข้าไปจูบเขา เย่ถิงที่เพิ่งมาถึงเห็นเขาพอดี น้ำตาของเขาค่อยๆไหลริน เย่ถิงจากมา เขามาหาแม่บนเขา เขายอมตัดใจจากนางเอก สิ่งที่เจ็บปวดไม่ใช่การที่นางจากไป แต่เป็นการที่นางยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่เขาไม่สามารถคว้านางมาได้ เย่ถิงบอกแม่ว่า เขามารับแม่กลับบ้าน เป็นเขาที่ทำให้แม่ลำบาก แม่บอกเขาว่าไม่ใช่ความผิดเย่ถิง เป็นแม่ที่ทะเยอทะยาน อยากได้อยากมี จนทำให้ลูกต้องลำบาก ตอนนี้แม่รู้เรื่องทั้งหมดของเย่ถิงแล้ว และเห็นว่าลูกไม่มีความสุข แม่เดินเข้าไปกอดเย่ถิง บอกลูกชายว่า หากเขาอยากทำอะไรต่อไปก็ทำเถอะ นางจะไม่ขัดเขา1 เดือนต่อมา ทั่วเมืองติดประกาศตามหาเย่ถิง เขาได้หายตัวไปอย่างลึกลับ มู่หลานกับนางเอก นั่งอยู่ตรงชานเรือน วันนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง แต่อาการของนางเอกกลับไม่กำเริบ มู่หลานบอกนางเอก เขาได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมด ที่พ่อของนางเอกถูกใส่ความไว้หมดแล้ว แม้ไม่มั่นใจว่าจะล้มรัชทายาทได้ แต่เขามั่นใจต้องโน้มน้าวให้ฮ่องเต้ตรวจสอบคดีใหม่ได้แน่นอน นางเอกถามเขา เช่นนั้นเราควรถวายหลักฐานที่มีในตอนนี้ให้ฮ่องเต้หรือไม่ มู่หลานบอกว่าไม่ ตอนนี้เย่ถิงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เขากลัวว่าจะทำให้นางเอกไม่ปลอดภัย มู่หลานพูดกับนางเอก พวกเราแต่งงานกันดีไหม ในเวลาต่อมา งานแต่งงานระหว่างนางเอกกับมู่หลานก็ได้ถูกจัดขึ้น เย่ถิงรู้ข่าว เขาจึงมาชิงตัวนางเอก เขาพูดกับนางเอก นางเอกแต่งงานกับใครไม่ได้ นอกจากเขา เขาไม่อาจเสียนางไปได้ นางเอกจึงถามเขา เขาให้สิ่งที่นางต้องการได้ใช่ไหม เย่ถิงตอบว่าใช่ นางเอกจึงเดินเข้าไปใกล้เขา กระซิบข้างหูว่า นางต้องการให้ทุกคนทิ้งเขา ต้องการให้เขาพ่ายแพ้ ชื่อเสียงป่นปี้ นางอยากให้เขาสูญเสียทุกอย่าง พูดจบนางเอกก็ผลักเขาออก นางยิ้มออกมา เย่ถิงมองนางเอกด้วยสีหน้าตกใจ งานแต่งในวันนี้เป็นแผนของนางเอกกับมู่หลาน เพื่อล่อเย่ถิงออกมา เพียงไม่นาน มู่หลานกับคนมากมาย ก็พากันกลูเข้ามา นางเอกรีบวิ่งไปหลบหลังมู่หลาน มู่หลานพูดกับเย่ถิงว่า เขาจะทำอะไรนางเอก นางเอกคือน้องสะใภ้ของเขานะ ไม่มียางอายเลยหรือ คนที่อยู่ตรงนั้นต่างพูดจารังเกียจเย่ถิง เย่ถิงเข้าใจในสิ่งที่นางเอกพูดกับเขาก่อนหน้านี้ทันที เขาหยิบมีดออกมาและพูดว่า ถ้าหากนั่นคือสิ่งที่นางเอกต้องการ เขาก็จะทำให้นางสมหวัง
เย่ถิงพานางเอกมาพบองค์รัชทายาท องค์รัชทายาทกลับบอกว่าไม่ได้อยากเห็นหน้าเขา เป็นอัปมงคล เย่ถิงบอกองค์รัชทายาทว่า ผู้หญิงคนนี้ก็คือเล่อเอ๋อ องค์รัชทายาทจึงพูดกับเย่ถิง เขาเคยบอกแล้วมิใช่หรือ ข้าอย่าละเว้น ทำไมตอนนี้คิดจะข่มขู่เขาหรือไง เย่ถิงบอกว่าเขาแค่อยากเตือนองค์รัชทายาท ตอนนั้นเขาช่วยองค์รัชทายาทสร้างความดีความชอบ องค์รัชทายาทบอกว่างานง่ายๆเช่นนั้น ความจริงเขาใช้งานผู้อื่นก็ได้ เย่ถิงพูดขึ้นมา ถ้าหากฮ่องเต้รู้ว่าองค์รัชทายาทเล่นพรรคเล่นพวก ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ฮ่องเต้คงไม่ชอบใจแน่ นางเอกพูดขึ้นมา ตอนนี้หลักฐานที่องค์รัชทายาทใส่ร้ายพ่อของนาง ถูกนำไปถวายฮ่องเต้แล้ว องค์รัชทายาทหัวเราะ ระหว่างเขากับนางเอก คิดว่าฮ่องเต้จะเชื่อใคร องค์รัชทายาทยื่นดาบไปทางนางเอก ในตอนนั้นกงกงเดินเข้ามาแล้วบอกให้หยุดก่อน หากไม่เพราะเขาได้ยินจากปากองค์รัชทายาทเอง เขาก็คงยังคิดว่าองค์รัชทายาทจงรักภักดีต่อฮ่องเต้จริงๆ เย่ถิงพยุงนางเอกขึ้นยืน กงกงพูดกับนางเอกว่า หลายปีมานี้นางเอกได้รับความไม่เป็นธรรมแล้ว องค์รัชทายาทน่าเสีย กงกงบอกองค์รัชทายาทว่า ต่อจากนี้องค์รัชทายาทจะต้องถูกกักบริเวณอยู่แต่ภายในห้องบรรทม และให้ความร่วมมือในการตรวจสอบคดีพ่อนางเอกสมคบคิดศัตรูก่อกบฏ องค์รัชทายาทโวยวาย ใครกล้าแตะต้องเขา เขาเป็นรัชทายาทนะ ผู้ที่ไปถวายหลักฐานให้ฮ่องเต้ ก็คือมู่หราน ในคืนวันแต่งงาน เหตุที่เย่ถิงดึงมีดออกมานั้น เป็นเพราะเขาต้องการพิสูจน์ดูว่ามู่หรานรักนางเอกจริงหรือเปล่า ซึ่งมู่หรานก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เขารักนางเอกจริง เย่ถิงจึงได้มอบของขวัญแต่งงานให้พวกเขา เป็นหลักฐานที่องค์รัชทายาทใส่ความพ่อนางเอกในปีนั้น มู่หรานรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก องค์รัชทายาทถูกทหารนำตัวไป องค์หญิงวิ่งเข้ามา นางแค้นนางเอกมาก จึงถือมีดปรี่เข้าไปจะทำร้ายนางเอก แต่ถูกเย่ถิงขวางไว้ เขารับมีดแทนนางเอก ทหารวิ่งเข้ามาจับตัวองค์หญิง นางเอกประคองร่างเย่ถิงไว้ เขาหายใจรวยรินบอกลานาง เขาบอกว่าสิ่งที่นางเอกต้องการ เขาชดใช้ให้นางหมดแล้ว แต่นางเอกบอกเขาว่าเขาห้ามตาย นางอยากให้เขาอยู่ เพื่อที่จะชดใช้เป็นเท่าทวีคูณ เย่ถิงหยิบปิ่นปักผมออกมา เขาอยากปักให้นางเอก แต่สุดท้ายก็สิ้นใจตายก่อน นางเอกร้องไห้ออกมา นางหยิบปิ่นอันนั้นขึ้นมาดู และจำได้ว่ามันคือปิ่นที่เขาเคยมอบให้นางในวัยเด็ก นางเอกกอดร่างเย่ถิงร้องไห้ออกมาหนักกว่าเก่า ในที่สุดความจริงทุกอย่างก็ได้รับการตัดสิน ตระกูลของนางเอกถูกใส่ความ องค์รัชทายาทถูกปลดจากตำแหน่ง ผู้ติดตามทั้งหมดถูกจับขังคุก คืนชื่อสกุลให้แก่นางเอก มู่หลานมีความดีความชอบ ถูกแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพพิทักษ์ชายแดน นางเอกรู้สึกพึงพอใจกับการตัดสิน นางจึงตั้งใจจะจากไป มู่หลานตามหานางเอก พยายามรั้งให้นางเอกอยู่กับเขา แต่นางเอกบอกว่า ตอนนี้นางไม่รู้เลยว่าตัวเองคือใคร นางต้องการเวลาเพื่อลืมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับป้านเมิ่ง และขอให้เขาลืมป้านเมิ่งคนนั้นเสียเถอะ มู่หลานบอกว่าเขาลืมไม่ได้ นางเอกจึงพูดกับเขา เช่นนั้นก็ถือเสียว่าการพบกันของเราเป็นเพียงความฝันฉากหนึ่ง ตอนนี้ตื่นแล้ว เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาเถอะ มู่หลานถามนางเอก แล้วนางล่ะ นางเอกบอกว่าชีวิตของนางจบสิ้นไปนานแล้ว 3 ปีต่อมา แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่นางเอกก็ได้ยินข่าวของมู่หลานตลอด ตอนนี้เขากลายเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร หลังจากปราบกบฏชนะ ตอนนี้เขากำลังนำทัพกลับเมืองหลวง นางเอกไปเดินเล่นตามสถานที่ต่างๆ ที่นางเคยไปกับมู่หลาน ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ทั้งสองนั่งเรือสวนทางกัน นางเอกบอกฝีพายเทียบท่า นางเดินตามหามู่หลานไปทั่ว ก่อนจะเห็นเขายืนรอนางอยู่บนสะพาน นางเอกวิ่งไปหามู่หลาน ทั้งสองส่งยิ้มให้กัน มู่หลานคว้าตัวนางเอกเข้ามาจูบ